แต่วันนี้ลองสร้างปัญหาตัวเองดูลองปิดกล่อง
วางมิด
อันนี้คือกดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคันเร่งอ่ะ
ผมกดสุดแล้ว
เมื่อกี้อันนี้ก็เริ่ม
อันนี้สุดแล้วเหรอ
มันไม่ขึ้น
จากแปดสิบเหมือนกันนะ เริ่มจากแปดสิบเหมือนกันนะ
แปดสิบใช่
อันนี้ก็โอ้โหก็ลากรอบเหมือนกันนะเมื่อกี้เออ
ร้อยสิบ วันนี้จะไปลองรีโวแต่วันนี้เราจะลองสร้างปัญหาให้ตัวเองดูคือจะลองปิดกล่องดู
ก็คือลองกลับไปเป็นรถเดิม
วางงานตัวเองไง
ใช่ลองกลับไปเป็นรถเดิมดูแล้วดูว่าถ้าเป็นรถเดิมอ่ะแล้วออกไปใช้งานอ่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเยอะขนาดไหนเวลาเร่งแซงเวลากดหนีอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เรา
เออ อืม
มาทำอะไรเนี่ย
มีแขกรับเชิญนะครับ
มาทำอะไรกันเนี่ย
มาเป็น
ลืมตาด้วยออกกล้องอ่ะลืมตาด้วยมันหลับตาทั้งวัน
ต้นไม้ เฮ้ยสักเล่มปะล่ะ
นี่นักเลงเฉยโตใหญ่ล้มดังนะกูบอก
เอา
หลานหลานเจ้านายนะ
หลานเจ้านายไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ได้ออกก็ไม่ออก อ่ะอันนี้คือเปิดกล่องก็แรง
อ่ะไหนไหนไหนลองลองดิลองดิอ่ะ
แต่ลอง
ลองแซงลองแซงอ่ะ
ลองแซงคันนี้เออลองแซง
อ่ะลองแซงโชว์โชว์
ก็ชิว
เออ
ใช้รอบเท่าไหร่เบส
ผมถ้าเป็นพวกเทอร์โบเดิมก็ประมาณสักสามพันหก สามพันเจ็ดก็
อ่าก็คือ
อ่า
เปลี่ยนเกียร์ได้แล้ว
แบบขึ้นสบายสบายมี torque
อ่า
ใช่
ให้มี torque ให้ใช้เลยใช่ไหม
ใช่แต่วันนี้ลองสร้างปัญหาตัวเองดูลองปิดกล่อง
วางมิด
ลองปิดกล่อง
อ่ะแล้ว
โอ้โหอืดสัตว์
ยัง
ยังไม่ได้กด
โอ้โหรีบไปไหน
อันนี้คือกดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคันเร่งอ่ะ
ผมกดสุดแล้ว
เมื่อกี้อันนี้ก็เริ่มจากแปดสิบเหมือนกันนะ
มันไม่ขึ้น
เริ่มจากแปดสิบเหมือนกันนะ
แปดสิบใช่
อันนี้ก็โอ้โหก็ลากรอบเหมือนกันนะเมื่อกี้เออ
ร้อยสิบ ถ้าคนที่ใช้รถไม่แรงอยู่ก็เข้าใจว่าแม่งปกติแต่สำหรับคนที่มีกล่องแล้วอะไม่ปกติแม่งอืด
อืมรถปกติ
จริง
มันใช้เวลานานกว่าจะแซงคันหน้าได้นะ
นานกว่าเยอะพี่คือความเคยชินมันทำให้ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันปกติ แต่จริงๆมันอันตรายนะอันเนี้ยคันข้างหน้าเขาขับอยู่ความเร็วประมาณสัก แปดสิบเอาจะแซงเขา
แปดสิบ ก็กดได้กดได้เลย
ผมว่าในกล้องดูรู้นะและนี่ท้ายไม่เหี่ยวแล้ว
เออ
อ่า
ลากได้ประมาณสักสามพันเจ็ดอะถึงจะรู้สึกว่าเหี่ยว
อืม
ต่อรอบได้ประมาณสักหกร้อยรอบ
อ่า
อ่า
ยางใหญ่นี่ม้าหายไปสิบกว่าตัวนะ
ประมาณโดยประมาณแล้ว
ถ้าหายสิบตัวทำไง
แจ้งตำรวจดิพี่โอ้โห
เดี๋ยวม้าหายไม่ใช่ตำรวจมึงไม่โดนหรอก
อ๋อ
มึงไม่โดนจับหรอก
คนละม้า
พอแล้ว อ่ะก็สรุปที่เรามาทำคลิปนี้ก็คือเราจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณขับอยู่ทุกวันอ่ะอันนั้นน่ะมันอื่นนะมันไม่ปลอดภัยนะ
ใช่
แล้วพอแบบมีกล่องอย่างพวกผมขับรถใส่กล่องทุกวันพวกผมรู้สึกว่าแม่งง่ายชั่วโมงเร่งด่วนเร่งแซงง่ายชั่วโมงจังหวะสำคัญกับชีวิตพวกผมแซงง่ายเรื่องการเรื่องแซง
อืม บนถนนหนึ่งวินาทีก็มีค่า
ใช่มีค่าจริงๆแล้วแม่ง
ใครบอกพี่ดอมบอกว่า
อ๋อโอเคครับ
<laughs> แล้วก็คือเนี่ยพอปิดกล่องปุ๊บแม่งอันตรายทันทีเลยสำหรับผมเองนะ
ใช่
อ่า
นี่คือผมคือคนที่ขับรถมีกล่องทุกคันรถผมมีกล่องทุกคันผมรู้สึกว่ามียังไงก็ดีกว่าไม่มี
อืม
และที่สำคัญช่วงนี้น้ำมันแพงถูกป่ะ
อ่า
ใช่น้ำมันแพง
แต่งแต่งยังไงให้แรงและประหยัดถูกป่ะ
ใช่ อืม
ใช่ที่ไหนทำได้ครับ
ECU Shop ครับผมไม่
<laughs> หวานเจี๊ยบไปสัตว์
โอ้กินเองส่งเอง
เออ ไม่ป่วนชาวบ้านด้วยนะอันเนี้ย
เออ
เราไม่มีควันนะ
อันนั้นนะเออนี่เปิดกล่องอยู่ป่ะ
อ่ะลองกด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 
เปิดกล่องอยู่
อารมณ์
ไม่มีสักแอะ
เออว้าว
อ่าโอเค
เออเนี่ย
ไม่ป่วน
ไป
แล้วก็แรงด้วย ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางที่คุณรับชมทางช่องทางไหนก็กดไลค์กด
ไป
นี่
แชร์ให้ด้วย
เห็นอยู่ก็กดไลค์เลย
กดติดตามให้ด้วยใช่ห้ามกด unsubscribe นะครับ
ห้ามกดสองทีให้
ห้ามกดสอง
อ่ะกดสองทีอย่างนี้
กดทีเดียว
ทีกดทีเดียว
ก็ไม่เอา
<laughs> ท้ายพายุ
เออ ท้ายกสิกรด้วย
คืออะไรนะไทยกันดีก่อน
ท้ายกสิกร
ยิ่งโอนยิ่งแรง